เฮ้ย กูเสียวมากเลย เฮ้ย กูไม่ได้ อุ้ย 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 กูเก่งมาก อีดอกเยี่ยวจะแตกแล้ว อุ้ย มึง มึง เนี่ยแหละ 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 ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ อุ้ย ต้นน้ำแม่งยิงโคตรดังอ่ะ เฮ้ย มึง มึงดู มึงดู
กูกลัว
มึงดูดิ
มึง กูกลัว
โอ๊ย เอ้ย มึงไม่ต้องเบรก มึงปล่อยเลย
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
เฮ้ย ต้นน้ำโคตรไวอะ เฮ้ย มึงอย่าเบรก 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 มึงปล่อยเลย ปล่อย ปล่อย กูจะขาดใจ
ผู้ชายใหญ่ มึง ตรงนี้กูเสียวอะ
ปล่อยเลย ปล่อย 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 อุ้ย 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 โอ้ย เสียวอะ เฮ้ย ตรงเนี้ยกูว่าเสียวอะ ปล่อยเลย ปล่อย ปล่อย ปล่อย
มึง
ปล่อยเลย เออ ปล่อยเลย เขาบอกว่า